It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีเมษประจำเดือน มกราคม 2021 นะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ทั้งคนโสดคนมีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ ใน section แรกนะคะจะเป็นในส่วนของคนโสดและ section ที่ 2 จะเป็นในส่วนของคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ และอยากจะบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading นะคะ ดังนั้นนะคะ อย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน รายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆเลยที่จะช่วยเหลือทุกคนนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานของคนโสดกันก่อนเลยนะคะ พลังงานของคนโสดนะคะ you got Ten of Wands นะคะ King of Cups แล้วก็ Five of Wands ค่ะไพ่ทั้ง 3 ใบนี้นะคะทำให้ควีนรู้สึกเลยว่า ตอนนี้คุณอาจจะกำลังโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ การเติบโตการเรียนต่อหรือว่าการมีชื่อเสียงที่มากขึ้น การประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการเลยทำให้ intention ของคุณนะคะ ไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของความรัก 100% แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีความรักนะ เพราะคุณรู้สึกเลยว่ามันจะมีความรักที่จะเข้ามาหาคุณและมันจะทำให้คุณหวั่นไหวและปวดหัวมากๆเลย จะเข้ามาแบบปั่นป่วนหัวใจคุณค่ะ คุณรู้สึกว่าสำหรับบางคนนะคะ คุณชอบคนต่างชาติ คนทางไกลนะ หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณชอบ คุณอาจจะ อยากได้ความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่ว่ายังไม่ใช่นะตอนนี้ ถ้าดูจากพลังงานจากตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกเลยว่า ตอนนี้เหมือนกับแบบคุณโฟกัสที่หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทั้งงานเงิน ความสำเร็จ เรื่องความรักก็เลยแบบปล่อยวางไป แต่ ตัวของคุณนะไม่รู้นะ คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นสายฝอสำหรับบางคนและชอบประเทศแบบโซนยุโรปหรืออากาศหนาวๆอากาศเย็นๆอะไรประมาณนี้ในสิ่งที่ควีนรู้สึกได้ ทีนี้เนี่ยควีนต้องบอกเลยว่าจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เป็น King of Cups นะคะ เขาน่าจะเป็น บุคคลที่อายุมากกว่าคุณราศีธาตุน้ำเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนมีเมตตาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาก่อน หรือเคยมีความสัมพันธ์อย่างจริงจังมาก่อนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเข้ามาทำให้คุณเนี่ยปั่นป่วนหัวใจค่ะ ดังนั้นนะคะ ในเดือนนี้นะในเดือน มกราคมเนี่ยคุณจะรู้สึกสับสนกับตัวเองตีกันอยู่ในหัวค่ะ ฝั่งนี้นะคะเป็น Devil ค่ะ Devil ก็บอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งมีความรักเลยอะไรเงี้ยคนนี้อาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่แต่พวกฝั่ง Angel ก็จะเป็นแนวแบบเฮ้ยลองดูสิคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้เหมือนแบบถกเถียงกันอยู่ในหัวอยู่นะคะก็เลยกลายเป็นว่าในเดือนมกราคมนี้เนี่ยมันจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกสับสนรู้สึกไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปดีแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็จะยังสับสนไปจนถึงสิ้นเดือน <laughs> จนกว่าจะขึ้นเดือนใหม่ก็ค่อยว่ากันไปแต่พลังงานตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเขามีจุดที่ทำให้คุณชอบแล้วคุณก็รู้สึกว่าถ้าได้ลองไปต่อกับเขามันก็อาจจะดี ถ้าได้ลองไปต่อกับเขามันก็อาจจะดีสำหรับคุณแต่อีกใจหนึ่งคุณก็ดูแบบกลัวกลัวจะเสี่ยงงานเสียการกลัวว่าคนที่เข้ามาจะไม่ใช่คนที่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะนะก็กลายเป็นว่าแม้จะมีคนที่เข้ามาในชีวิตแต่ก็ยังต้องสับสนวนต่อไปค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนนะคะมีอะไรอยากจะบอกชาวราศีเมษบ้างถ้าใครเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะลองมาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า จะเป็นยังไง ไหนดูซิ ว่าเป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณ นะคะ ปังไหมไหนดูซิคนโสด ราศีเมษ ไหน คุณรู้สึกว่าคุณมีโอกาสที่จะต้องพัฒนาตัวเองหรือว่าได้ชานส์ใหม่ๆในการทำให้ตัวเองดีขึ้นและพร้อมสำหรับความรักมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาทุกคนเลยอ่ะทุกราศีเลยเกิดอะไรขึ้น you deserve love you are lovable ค่ะบางคนในที่นี้นะคะเลือกที่จะไม่โฟกัสกับเรื่องของความรักเพราะคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความรักแต่ถ้าคุณยังเชื่อแบบนั้นอยู่นะมันก็จะทำให้คุณไม่ได้สัมผัสกับความรักอย่างแท้จริงเลยค่ะ คุณจะต้องเชื่อก่อนว่าคุณคู่ควรกับความรักและ มันมีความรักพื้นที่ความรักสำหรับคุณ คุณคู่ควรกับความรักเสมอความรักมันงดงามแม้ว่าคุณจะผ่านประสบการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณสับสนหรือรู้สึกไม่เชื่อในเรื่องของความรักอีกต่อไปแต่ความรัก มันรอคอยคุณอยู่และมันจะมาถึงในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ Keep an open mind ค่ะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation นะคะ soulmate ของคุณนะคะหรือคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่คนในแบบที่คุณต้องการมากนักเลยอาจจะทำให้คุณกำลังสับสนไงเช่นแบบคุณชอบต่างชาติแต่คนที่เข้ามาเป็นคนไทยหรือว่าคุณชอบคนที่เด็กกว่าแต่คนที่เข้ามาเป็นคนที่อายุมากกว่า มันก็เป็นไปได้ มันก็อาจจะยังไม่ใช่แบบคนที่ใช่สำหรับคุณ 100% แต่ลองเปิดใจดูค่ะเพราะว่าคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้และทำให้คุณสัมผัสกับประสบการณ์รักอย่างที่คุณคู่ควรนะคะ Honeymoon ค่ะ Enjoy the bliss of holiday time together นะคะสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะให้คุณเนี่ย enjoy ไปกับทุกๆจังหวะโมเมนต์ของความรักที่เข้ามาในชีวิตทั้งที่ตั้งใจมาก็ดีไม่ได้ตั้งใจมาก็ดีแต่เชื่อเถอะว่าประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยจะทำให้หัวใจคุณ อ่อนโยนขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองหาจังหวะหาเวลาไปเที่ยวดูคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตอ๋อควีนจะบอกว่าควีนเห็นการเดินทางเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นการเดินทางขึ้นเขาหรือว่า ไปต่างประเทศมีความเป็นไปได้ oversea หรือไปเที่ยวแบบติดทะเลคือควีนรู้สึกได้นะแม่น้ำติดทะเลอะไรอย่างเงี้ย กำลังจะบอกว่าถ้าคุณได้ไปเที่ยวอะค่ะมันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณอะได้เจอกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาปั่นป่วนหัวใจของคุณให้กระชุ่มกระชวยนะคะนะก่อนจากกันค่ะเรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานในเดือนมกราคมนี้นะคะเริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนค่ะก็คือ Page of Drinks นะคะในเดือนนี้มกราคมงดทานเบียร์ก่อนนะคะไม่เสริมดวงของคุณค่ะมีแต่จะทำให้ดวงของคุณปวดหัวนะคะแต่สิ่งที่คุณควรทานจะเป็นอาหารจำพวกแป้งหน้ากระทะเช่นเครปนะคะเนยทอดนะโตเกียวอาหารจะเสริมดวงนะแล้วก็อันนี้นะจะเป็นแนวแบบ แนวเหมือนข้าวต้มหรือก๋วยเตี๋ยวหรือควีนรู้สึกถึงโจ๊กนะคะถ้าคุณจะทานมันก็จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังในช่วงนี้นะคะถ้าใครเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าความรักของคุณในเดือนมกราคมจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะน่าตื่นเต้นชะมัดเลยค่ะเราเริ่มต้นจากพลังงานของคุณแล้วก็พลังงานของเขาแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ The Emperor แล้วก็ Six of Pentacles ความสัมพันธ์นี้นะคะคุณรู้สึกถึง strong strong soulmate connection and twin flame connections for some of you นะรู้สึกว่าบางคนกำลังดีลอยู่กับความสัมพันธ์แบบ twin flame หรือบางคนเนี่ยก็เป็น soulmate แต่เป็น soulmate ในลักษณะที่ว่าเป็นคู่อุปถัมภ์กันนะคะที่มีการ support กันและกันและถ้าคบกันแล้วเนี่ยจะดีมากบางคนเดทกับชาวราศีเมษบางคนเดทกับผู้ชายผิวขาวกว่าคุณหรือตาสีฟ้าหรือตาสีน้ำตาลหรือบางคนเนี่ยเดทกับชาวยุโรปหรือชาวจีนนะเท่าที่คุณรู้สึกได้หรือแบบมีเชื้อสายนะแบบ เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยถามว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณต้องการใน relationship ก็คือความ stable ต้องการความมั่นคง ในความสัมพันธ์เหมือนกับว่าเขาจะต้องไม่ต้องชัดเจนก็ได้แต่สม่ำเสมออ่ะอย่าแบบมามาหายหาย on and off on and off แบบเนี้ยคือเหมือนเขาเหมือนคุณไม่โอเคแต่ถ้าเขาทำคือเขาคุณพยายามตัดคุณก็ตัดไม่ได้คุณดูระมัดระวังในความสัมพันธ์คือหมายถึงจริงๆคุณก็ไม่ได้อยากจะเสียใจนะคุณชอบเขาไหมก็ชอบแต่ไม่อยากจะทุ่มใจให้ไปร้อยเหมือนกับคนก่อนๆที่ผ่านมาเหมือนกับว่ารอบเนี้ยคุณมีการตระหนักรู้มากขึ้นแล้วก็ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นการเข้ามาของเขาหรือว่าการมีอยู่ของเขาเนี่ยทำให้คุณได้ครุ่นคิดอะไรหลายๆอย่างนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเองก็ชอบเขานะคุณเองก็ รู้สึกดีต่อเขาเหมือนกัน คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถปลอดภัยได้มันสามารถไปต่อได้ไม่ว่าจะเป็นใน รูปแบบไหนแต่คุณรู้สึกว่าลึกๆแล้วเนี่ย มันน่าจะไปต่อได้ยาวๆไปแบบช้าๆไปแบบค่อยเป็นค่อยไปอะ ไม่รีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเคยรีบแล้วมันพังมาก่อนไงรอบนี้ก็เลยแบบโอเคขอไปแบบช้าๆนะคะคุณดูระมัดระวังในความสัมพันธ์และค่อนข้างมั่นคงกับเขาเลยแหละคุณดูสม่ำเสมอส่งข้อความหาเขาค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แคร์เขาค่อนข้างมากด้วยคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ค่ะและคุณซื่อสัตย์กับเขาอยู่แม้จะมีคนเข้ามาแต่เหมือนหัวใจคุณก็ดูจะเรียกร้องไปทางเขาคุณก็เลยแบบ ดูเอ็นเอียงไปทางเขานะบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะดื้อดึงบ้างแต่ว่าสุดท้ายอ่ะคุณก็ โอเคอะช้าก็ช้าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องการความ secure ในความสัมพันธ์และความ secure นั้นจะพิสูจน์ได้ก็คือคนของคุณเนี่ยจะต้องมาแบบสม่ำเสมอพูดคุยกันแบบสม่ำเสมอทางด้านของเขาล่ะคะทางด้านของเขาเนี่ยเป็นคนหัวดื้อแล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจนะคะเขาดูเป็นคนที่ เอาแต่ใจมาก แล้วก็อยากจะเป็นคน control ในความสัมพันธ์สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการความมั่นคงไม่แพ้กันค่ะคุณเองก็ต้องการความมั่นคงเขาเองก็ต้องการความมั่นคงจากคุณเขาอยากจะรู้ว่าคุณจะมั่นคงกับเขาและสม่ำเสมอกับเขาได้แค่ไหนเขาอยากจะรู้ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนจะไปได้ไกลขนาดไหนแต่ชลอยคนคนนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่ หัวดื้อแล้วก็ เราก็มีความเป็น leadership อะคือต้องการความเป็นผู้นำดังนั้นน่ะความต้องการของคนนี้คือเขาไม่ต้องการให้คนเป็นคุม เขาไม่ต้องการให้คุณเป็นคนคุมความสัมพันธ์แต่เขาต้องการที่จะเป็นฝ่ายคุมความสัมพันธ์นี้เองดังนั้นในสิ่งที่ควีนมองอะค่ะคือควีนมองว่าการที่เขาแบบบางทีสม่ำเสมอบ้างไม่สม่ำเสมอบ้างอะไรเงี้ยก็คือเพื่อที่จะดูว่าคุณจะเป็นยังไง และตัวเขานะคะต้องการที่จะควบคุมความสัมพันธ์นี้เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในแบบที่ต้องการและแบบที่เขาต้องการคือแบบไหนล่ะ แบบที่มีการให้และรับที่เท่ากันแบบที่มีความมั่นคงมีความ stable แล้วก็ไม่ได้ทำให้เขาหัวเสียหรือปวดหัวและคนของเขาจะต้องฟังเขาแล้วก็รับฟังเขานะ อย่าขัดเขาอะไรประมาณนี้คือต้องตามใจเขาหน่อยนะคะนั่นคือสิ่งที่เขาแบบเหมือนคาดหวังแล้วก็ต้องการอยู่นะแล้วทีนี้ล่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาถ้าดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะค่อนข้างดีนะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยจะมีการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นจะมีการใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะมีเรื่องของเวลามาเกี่ยวข้องด้วยแต่เหมือนกับว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่สดใสนะเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความสุขนะคะในเดือนนี้ เพราะว่าคุณเองก็ไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์เขาเองก็ไม่ได้รีบร้อนดังนั้นมันเลยชิวๆกันไปทั้งคู่ พอชิวๆกันไปทั้งคู่เนี่ยคุณก็เลยแบบโอเค ไม่เป็นไร ค่อยเป็นค่อยไปเขาก็เออไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไป แล้วมันก็จะเป็นการให้และรับที่เท่ากัน คุณให้เขา10เขาให้คุณกลับมา10ดังนั้นในความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันจะเป็น feeling ประมาณเนี้ย give and take ที่เท่ากัน แต่ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่ชอบให้ แล้วก็คาดหวังมากเกินไปเนี่ยก็ต้องลดความคาดหวังลงมา เพราะว่าความคาดหวังเนี่ยจะก่อให้เกิดทุกข์ในอนาคตได้นะคะ ให้เพราะอยากจะให้แต่ว่าอย่าให้เพราะคาดหวังว่าจะต้องได้รับกลับไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกข์ใจแน่นอนเลยนะอะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่โลกสวยของควีนดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ Soulmate ค่ะ Oh my goodness yes this is your soulmate beautiful มากเลยอะแก ฉันเพิ่งสันนิษฐานอยู่ว่าแบบเป็น soulmate กันน่ะ เออ แล้วก็ไพ่ก็ขึ้นมานะ เพราะว่าควีนรู้สึกได้ว่าเป็น soulmate ไง อย่างที่ควีนพูดไป มันอาจจะเป็น twin flame ก็ได้ for some of you หรือว่าจะเป็นboth of twin flame and soulmate คือเป็นไปได้หมดนะคะ Calling in your soulmate ค่ะ Your prayer affirmations and visualization helping you romance นะคะ helping you together actually sorry and worth waiting for Divine timing is at work in your love life ค่ะ โอเค คนเนี้ยคุ้มค่ากับการรอคอย แม้ว่ามันจะช้าบ้าง แม้ว่ามันจะดูไม่ได้ดังใจบ้าง แต่คนเนี้ยคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ เพราะอะไร เพราะเขาคือคนที่คุณอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอเนื้อคู่และคุณได้เจอเขาแล้ว และมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจกัน การยอมรับกันและกันและความมั่นคง ความมั่นคงจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและเขาขอให้คุณวางใจในจักรวาล คนนี้คุ้มค่ากับการรอคอยแม้มันจะช้าบ้างแต่มันคุ้มค่าจริงๆนะคะ อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะและเชื่อมั่นว่าคุณและเขาต้องได้กัน และคุณและเขาจะได้กันจริง ๆนะคะ คุณจะได้เป็นแฟนกับเขาแน่นอน ในอนาคตนะคะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์แน่ๆ ให้มั่นใจเอาไว้นะคะนะจ๊ะเขาเองก็อธิษฐานถึงคุณเหมือนกันอธิษฐานเผื่อคุณและเขารู้เลยว่า ถึงแม้ความสัมพันธ์นี้จะช้าแต่มันมั่นคงช้าๆได้พร้าเล่มงามและเขา love this นะคะ เอาละค่ะทีนี้ก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานค่ะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานในเดือนมกราคมก่อนนะคะ ใครเป็นสายเบียร์นะคะ ราศีเมษงดทานก่อนนะคะ เบียร์ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงนะคะ จะเป็นอาหารจำพวกแป้งหน้ากระทะค่ะ เช่น โตเกียวเครปนะคะ แล้วก็ เนยทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสริมดวง แล้วก็อันนี้นะคะ อาจจะเป็นโจ๊กกระเพาะปลาหรืออาจจะเป็นแนวแบบ ข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดนะคะ ก็จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้แต่ควีนคิดว่าน่าจะเป็นแบบข้าวผัดด้วยนะ โจ๊กอะไรอย่างเงี้ยโจ๊กที่มันใส่เส้น ใส่เส้นอะ <laughs> มันมีโจ๊กใส่เส้นอยู่คือไม่ว่าเรียกว่าเส้นอะไร เส้นหมี่กรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ถ้าใครเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไป See you all in the next clip video ค่ะ Bye.